สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ก็มาพบกับช่อง สมาคมชาแนล อีกเช่นเคย วันนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญ ชนิด 5 บาท เป็นเหรียญหมุนเวียน รุ่นเก่า แล้วก็เหรียญที่ระลึก ก่อนที่จะไปชมข้อมูล ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะ ทำคลิป ใหม่ๆเกี่ยวกับเหรียญ ให้เพื่อนๆ FC ได้รับชม ตลอดไป เหรียญชนิด 5 บาท คุดเฉียง ปีพ.ศ. 2522 ตอนนี้ก็มี ช่อง หลายๆช่อง ได้ประกาศรับซื้อ แต่ก็ ราคายังไม่แพง ช่องสมาคมชาแนล ก็เลย ยังไม่ได้ ช่องสมาคมชาแนลยังไม่ได้พิจารณา เกี่ยวกับราคา การซื้อขาย เหรียญรุ่นเก่า นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ต้อง เก็บสะสมไว้ก่อน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ชนิด 5 บาท ของพระพี่นางคือ ไอของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับ เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่ น่าติดตาม ประวัติความเป็นมาอีกรุ่นหนึ่ง ในจำนวนเหรียญที่ระลึกของ สมเด็จ พระนาง สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นเหรียญที่ มีความนิยม ในสมัยก่อน ด้านหลัง ประวัติความเป็นมา ของด้านหลัง ในอดีตที่ผ่านมาจะมีคนสนใจมาก เกี่ยวกับเหรียญนี้ เขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียก อะไรนะ ที่ ว่า เหรียญมวยผมอะไรประมาณนี้แหละนะครับซึ่งก็นานมาแล้วจำไม่ได้ เรียกไม่ถนัดเลย ด้านหลังก็จะมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรง ดำนาแล้วก็ ทอผ้า ครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ